ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มแผนที่นะครับ การทำแผนที่โดยที่เอาแผนที่ไปวางไว้ในเมนูของ เว็บไซต์เรานะครับ ทีนี้ใน เริ่มแรกนะครับเราทำการล็อกอินนะครับเข้าสู่ระบบ นะล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Google นะครับ ไปที่ Google ทีนี้ Google เนี่ย เราต้องการค้นหานะครับ การค้นหาในที่นี้นะครับก็คือหาตำแหน่งที่ตั้งของร้านเรา หรือถ้าใครยังไม่มีก็อาจจะเป็นบ้าน นะครับ มีร้านที่เป็นบ้านอย่างเงี้ยนะครับก็ค้นหา เขตตำบลเขตอำเภอนะครับในที่ใกล้เคียงนะครับแต่ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็น ชื่อว่าวิทยาลัยนะครับสารพัดช่างเชียงใหม่ นะครับ เมื่อพิมพ์ค้นหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในแท็บแรกตัวนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะฮะ แท็บแรกเนี่ยจะเป็นทั้งหมดแท็บที่2จะเขียนว่าแผนที่ เขียนว่าแผนที่ก็คลิกแท็บที่2ตรงข้างบนเนี่ยนะครับ แผนที่ เราเจอแผนที่แล้วนะครับเนื่องจากว่า วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่เนี่ยได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเห็นเป็นหมุดที่เป็นชื่อของวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ที่การนำมานะครับ ด้านซ้ายมือครับ มันจะมีคำว่าแชร์อยู่ครับ มีคำว่าแชร์ครับให้คลิกคำว่าแชร์ นะฮะ เมื่อคลิกคำว่าแชร์แล้วมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมาอย่างนี้นะครับมีส่งลิงก์ กับฝังแผนที่นะมี2แท็บให้เลือกให้คลิก ฝังแผนที่นะ มันจะมีโค้ดปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คลิก ที่โค้ดนะครับจะกลายเป็น น้ำเงินแท็บน้ำเงินขึ้นมา ก็คลิกขวาเลือก Copy หรือกด Ctrl C ก็ได้ นะครับ ทีนี้พอได้เรียบร้อยแล้วนะครับกลับไปยังเว็บเรานะครับ ไปยังแท็บที่เป็นเว็บเรามา ไปที่เมนู เมนูนะครับ ไปเลือก ติดต่อเรานะครับผมจะเอาวางไว้ในเมนูติดต่อเรานะครับ คลิกแก้ไขนะครับ คลิกแก้ไขแล้วก็ทีนี้ให้ดูสังเกตให้ cursor มันอยู่ล่างๆอยู่ล่างๆสุดนะฮะ แล้วก็เลือก เครื่องมือที่ชื่อว่าโค้ดต้นฉบับนี่นะฮะ โค้ดต้นฉบับที่เป็นลูกศรชี้ซ้ายขวานี่นะฮะ คลิกเข้าไป Ctrl V วาง กดตกลง ครับ แผนที่ก็จะมาเลยนะครับทีนี้อยากให้อยู่กึ่งกลางต้องคลิกให้ cursor มันกระพริบด้านหน้าแผนที่ตรงนี้ก่อน แล้วกด space bar เลื่อนเอานะครับ กดบันทึกและปิดนะครับ บันทึกและปิดแล้วก็เลือกบันทึกและปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วลอง preview ขึ้นมาดูครับ แผนที่ก็จะอยู่ในเมนูติดต่อเรานะครับคลิกเมนูติดต่อเรา นะครับจะปรากฏแผนที่แบบนี้แหละ ดูภาพที่เป็น3มิติแบบนี้ด้วยก็ได้ ซูมเข้าซูมออกได้การยกมาวาง ครับลองทำดูนะครับทุกคนครับขอบคุณครับ